กราบสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องเลี้ยงวัวเก่านะครับผม บรรยากาศชิลๆ สบายๆ ในเวลา 17 นาฬิกา 25 นาทีนะครับ ฝนตกลงปรอยๆ นะครับผม นี่เบิ่งคอกงัวผมครับ นี่งัวก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกตัวหนึ่ง ตัวที่ห้าที่ว่านี่คือมันเป็นหมันนะครับผม ก็เบิ่งนี่ EP นี้นะครับ นี่ครับ เบิ่งลักษณะหุ่นโครงเพิ่น ท้องบ่น้อยพี่น้องเบิ่งซอยกันแหน่เด้อครับ เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อแล้วครับ บ่ได้ขึ้นมาสิพอเดือนแล้วครับผม คือกินหญ้าแซ่บของเพิ่นอยู่ครับ นี่ครับ ตัวที่ว่าเป็นหมัน ถ่ายเพิ่นนั่นท้องเพิ่นครับผม ท้องก็บ่ทันได้ตรวจ บ่ทันได้หยังเนาะครับ บ่แม่นแบบขนาดนั้นนะครับผม กำลังหัดเลี้ยงหัดหยังครับผม ก็แนะนำซอยแนะนำกันได้ครับ นี่ข้างท้ายครับผม ดากเพิ่น นี่เป็นจั่งซี้ ผมซื้อมาในมื้อนั้นราคา 30,000 ครับ 31,000 คันจำบ่ผิดนะครับผม ประมาณนั้นแหละครับผม นี่ผมก็สิเบิ่งทางท้ายเพิ่น พี่น้องเบิ่งซอยผมนะครับ นมก็บ่ทันต่องนะครับ นมเพิ่นก็บ่ทันได้เต่งตึงอิหยังเลยเด้ มีออกมาแต่ว่าผมก็เบิ่งบ่ทันเป็นนะครับผม มันสิมีอีกตัวหนึ่งที่มันกำลังท้องอยู่นะครับ นี่นะครับ ที่ว่าท้องนะครับ ตัวสีขาวนี่นะครับ นี่ ตัวบักใหญ่เลยนี่ ท้องเพิ่นก็ใหญ่อุปุเลยนะ นมก็ไข่อองตองเลยครับ นี่คือสิบ่พลาดนะครับพี่น้องว่า ยังไงก็ท้องแน่นอนแม่นบ่ครับผม นี่แหละ มีประมาณส่ำนี้ครับ นี่แหละครับ งัวในฟาร์มผมครับ มีส่ำนี้แหละครับ ตัวขาวนี่เป็นงัวที่อยู่ในเฮือนอยู่แล้วนะครับ อยู่ในฟาร์มอยู่แล้ว ที่พ่อมาเลี้ยงไว้ประมาณ 5 ปีนะครับ ก็เลยบ่อยากเสียดายเสียหยังดอกครับ คันมันท้องหรือบ่ท้อง แต่ว่ามันแน่นอนที่มันท้องครับผม แต่ตัวนั้นที่ผมว่าผมซื้อมาบางบ่โดนเองครับ ประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ที่งัวมันแพงหั่น บัดนี้มาถืกเนาะครับ มันก็เลยน่าเสียดายครับ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าความเป็นมาเป็นจั่งใดนะครับผม นี่แหละครับ นี่แหละตัวที่ว่านะครับ ที่ซื้อมา 30,000 นะครับ 31,000 นะครับ ที่ซื้อมานะครับ ไม่รู้ว่าท้องหรือไม่ท้อง มันขึ้นก็เอามาเซิงสองสามเทื่อก็ตามที่เห็นนะครับ EP แรกนะครับ ว่าเขาก็หมอก็มารักษาให้นะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันบ่ขึ้นเลย ก็เลยว่ามันท้องหรือบ่ท้อง แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือคันบ่ท้องนี่ก็ คนเลี้ยงวัวก็คิดหนักครับผม เพราะว่าซื้อมาเราก็อยากได้ลูกมันเนาะครับ ซื้อก็ไปซื้อช่วงที่มันแพงนำครับ ตั้ง 30,000 ซุมื้อนี้เหลือประมาณ 20,000 บ่บุครับ งัวตัวนี้ครับ งัวที่ว่าถ่ายเห็นนะครับ ที่ว่ามีปัญหานั่นครับผม ครับ บรรยากาศชิวๆ ครับพี่น้อง อยู่คอกผม กราบขอบพระคุณครับพี่น้องครับ คนที่รับชมจนจบนะครับผม ก็กด Subscribe กดใจ กดหยังให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ